ภาพรวมวัคซีนโควิด สิบเก้า เชิงสถิติเนี่ยกลับมาอีกรอบ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับการกลับมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็เกิดขึ้นตรงกันในการเริ่มต้นการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สำหรับประเทศไทยที่เกิดการแพร่ระบาดในระลอกแรกจะเป็นที่มาของการล็อกดาวน์และมีการประกาศเคอร์ฟิวโดยภาพรวมสถานการณ์โควิด สิบเก้า จนถึงขณะนี้ยังไม่ดีขึ้นฮะต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อย สองถึงสาม เดือน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มาอยู่ในสตูดิโอกันนะฮะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงจะเป็นประเด็นร้อนๆนะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการต่างประเทศโดยเฉพาะโควิด สิบเก้า ปรากฏว่าอินเดียเกิดการแพร่ระบาดอย่างหนักและหลายประเทศ ตอนนี้รอบที่สามบางประเทศรอบที่สี่ยังคงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ บราซิลพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หนุ่มสาวมีจำนวนแซงหน้าผู้สูงวัยเป็นที่เรียบร้อยจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในบราซิลฮะต่ำกว่าคนอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปีในบราซิลมีอาการถึงขั้นต้องเข้ารักษายังห้อง ไอ ซี ยู แซงหน้าผู้สูงวัยเมื่อเดือนที่แล้วจากการเปิดเผยของคณะวิจัยท่ามกลางจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นส่วนหนึ่งของการแพร่ระบาดและการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นสำหรับโควิด สิบเก้า ในส่วนของยุโรปปรากฏว่าพบปัญหาลิ่มเลือดอุดตันต้องมีการพิจารณาเป็นการเร่งด่วนนะครับสำหรับวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน คณะผู้ควบคุมกฎระเบียบด้านยาของยุโรปนะครับสั่งทบทวนลิ่มเลือดอุดตันในประชากรจำนวนสี่รายในสหรัฐอเมริกาหลังพบวัคซีนโควิด สิบเก้า ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันในนั้นหนึ่งรายเสียชีวิตอย่างไรก็ตามเบื้องต้นยังไม่พบความเชื่อมโยงชัดเจนแต่อย่างใด จีนกำลังพิจารณาให้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับให้ใช้ชนิดต่างกันเพื่อผลเพิ่มเติมเรื่องประสิทธิภาพ นะครับจีนกำลังพิจารณาที่จะนำวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า หลายๆชนิดมาใช้ผสมกัน เพื่อปรับปรุงยกระดับนะครับประสิทธิภาพค่อนข้างต่ำ ของตัวเลือกซึ่งตนเองมีอยู่ในปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขนะครับระดับท็อปของประเทศ ได้มีการระบุเช่นนั้นในขณะที่นิโคลัสมาดูโรประธานาธิบดีของเวเนซุเอลานะครับบอกว่าจะผลิตวัคซีนของคิวบาขึ้นมาเอง นะครับ นิโคลัสมาดูโรนะครับบอกว่าตั้งความหวังที่จะผลิตวัคซีนนะครับเชื่อวัคซีนโควิด สิบเก้า ของคิวบาจำนวนสองล้านโดสต่อเดือนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะสามารถนำเข้าประเทศได้นะครับประเทศลาตินอเมริกาแห่งนี้จะทดลองระยะที่สามสำหรับวัคซีน อัมดาลาที่ผลิตและพัฒนาโดยพันธมิตรนะครับสังคมนิยมนะซึ่งมาใช้ในเวเนซุเอลา สิงคโปร์และก็ญี่ปุ่นฮะปรากฏว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับถึงแม้ว่าจะฉีดวัคซีนไปครบสองโดสแล้วก็ตาม นะครับคนงานต่างด้าวในสิงคโปร์นะครับซึ่งมีผล ตรวจโควิด สิบเก้า เป็นบวกแม้ว่าพวกเขาจะรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครบถ้วนแล้วก็ตามนอกจากนี้ในวันเดียวกันยังพบเคสลักษณะเดียวกันนะในประเทศญี่ปุ่นด้วยกระทรวงสาธารณสุขของสิงคโปร์บอกว่าคนไข้มีเป็นแรงงานต่างด้าวนะครับสัญชาติอินเดียวัย ยี่สิบสาม ปีทำงานในอุตสาหกรรมประมงและพักอาศัยอยู่ในหอพักนะคนงานทางตอนใต้ของประเทศและเคสของเขาไม่เกี่ยวข้องกับเคสอื่นๆก่อนหน้านี้ นะครับในขณะที่ญี่ปุ่นก็เริ่มฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับผู้สูงอายุขณะรับมือการแพร่ระบาดในระลอกที่สี่ ญี่ปุ่นนะครับเริ่มฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับผู้สูงอายุ นะครับขณะที่วัคซีนนำเข้ามายังคงไม่เพียงพอและมีความพยายามในครั้งนี้ยังคงไม่สามารถหยุดยั้งการแพร่ระบาดในระลอกที่สี่ได้ เป็นเรื่องงามหน้าฮะรัฐมนตรีมาเลเซียหลับ เป็นตายกลางพิธีรับปริญญาต้องช่วยกันปลุกขึ้นมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานของมาเลเซียต้องรุดออกมาขอโทษประชาชนนะครับหลังปรากฏคลิปวิดีโอซึ่งกำลังนั่งหลับเป็นตายระหว่างพิธีสำเร็จการศึกษาของสถาบันแห่งหนึ่งนะครับเรียกเสียงเยาะเย้ยถากถางบนสื่อสังคมออนไลน์คลิปนี้มีความยาวหนึ่งนาทีนะครับซึ่งเขาเป็นแขกกิตติมศักดิ์ณพิธีปริญญาบัตรของสถาบันแห่งหนึ่งนะครับซึ่งกำลังนอนหลับคาเก้าอี้ตอนที่เขาถูกเรียกตัวขึ้นไปบนเวทีก็ปรากฏว่าต้องปลุกอย่างกระทันหันเลยทีเดียว เป็นที่ฮือฮาสำหรับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โวกลางประชุมพรรค อาร์ เอ็น ซี นะครับแนะเรียกโควิด สิบเก้า เป็นทรัมป์ซินนะครับ ในฐานะตัวเองเป็นผู้ผลักดันนะฮะผลสำเร็จไปทั่วโลกนะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาได้กล่าวกับผู้สนับสนุนที่เมืองปาล์มบีชนะครับรัฐ ฟลอริดาว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า ทั่วโลกที่ใช้เวลานี้สมควรถูกเรียกว่าทรัมป์ซินนะครับซึ่งเขาเป็นผู้ก่อตั้งปฏิบัติการ Warp Speed นะครับเพื่อสร้างวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปทั่วโลกได้รับอานิสงส์ในเวลานี้ซึ่งอดีตผู้นำสหรัฐอเมริกาชี้ว่าเป็นผลงานของตัวเองในเรื่องนี้อย่างชัดเจน ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในอินเดียฮะตัวเลขก็พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็แห่ไปยังแม่น้ำคงคาในเทศกาลศักดิ์สิทธิ์ นะครับอินเดียยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายวันมากเป็นประวัติการณ์นะ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบสอง คน นับเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในโลกขณะที่มีความกังวลว่าตัวเลขที่สูงจะมากขึ้นกว่านี้เนื่องจากประชาชนหลายแสนคนกำลังร่วมพิธี ทำพิธีชำระล้างร่างกายในแม่น้ำคงคา นะครับซึ่งปรากฏว่าตอนนี้อินเดียนะฮะตัวเลขที่ผู้ติดเชื้อกลับกลายเป็นอันดับสองของโลกนะครับชนะบราซิลขึ้นไปแล้วนะครับรองจากสหรัฐอเมริกา นะครับในขณะที่อีกประเด็นที่น่าสนใจกำลังสืบสวนคลิปฉาวตำรวจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยปรากฏว่าชักปืนขู่ฉีดสเปรย์พริกไทยใส่คนผิวสี นะครับผู้ว่าการรัฐเวอร์จิเนียของสหรัฐอเมริกานะครับสืบสวนกรณีคลิปวิดีโอตำรวจผิวขาวสองคนใช้ปืนฉีดและฉีดสเปรย์พริกไทยใส่หน้าทหารผิวสีในความพยายามควบคุมตัวเขาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่ตำรวจสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญข้อครหาต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเหยียดสีผิวและพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ในเชิงงานวิเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจในวันนี้คงหนีไม่พ้นฮะเรื่องของ Business Insider ฮะธุรกิจนะครับของสื่อซึ่งปรากฏว่ารายงานว่าอดีตประธานาธิบดีทรัมป์ที่พ่ายแพ้การเลือกตั้งเขาได้สปีช นะครับในงานและบอกว่าทรัมป์บอกว่าทุกคนควรเรียกว่าทรัมป์ซิน แทนที่จะเรียกวัคซีนนะครับประนามมิชแมคโคเนลว่าไอ้ไอ้โง่นะฮะไอ้โง่ลูกจุดๆๆระหว่างขึ้นพูดภายในงานประชุมนะฮะที่ มารากาโกนะครับอ้างอิงจากบุคคลที่อยู่ในห้องนะครับนอกจากนี้ทรัมป์ยังตั้งฉายากับแมคคอนเนลนะครับเพิ่มเติมว่าไอ้ขี้แพ้เยาะเย้ยโดยบอกว่า เป็นซูเมอร์คัตชูเมอร์นะครับและย้ำบอกว่าทรัมป์บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะเรื่องของการมีวัคซีนจนถึงทุกวันนี้ทั่วโลกเนี่ยต้องเกิดจากเขานะและต้องเรียกว่าทรัมป์ซินนะซึ่งเป็นวาทกรรมซึ่งเห็นได้ชัดนะฮะว่าทรัมป์นั้นเกี่ยวข้องกับการผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า และอีกประเด็นหนึ่งนะฮะเรื่องของลิ่มเลือดอุดตันนะฮะที่เกิดขึ้นมีคนเสียชีวิตไปสี่รายตายลิ่มเลือดอุดตันสี่รายตายไปหนึ่งเนี่ย นะครับสำหรับจอห์นสันแอนด์จอห์นสันตอนนี้ผลการสอบสวน นะครับยังไม่ชัดเจน นะครับว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับวัคซีนตามรายงานของการยาแห่งยุโรปครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะฮะพวกเขาพาดพิงถึงการตรวจสอบนะครับเคสลิ่มเลือดอุดตันที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน นะครับจอห์นสันเปิดเผยว่ารับทราบรายงานพบน้อยมากเกี่ยวกับเคสอุดตันแล้วนะครับและเวลานี้อยู่ระหว่างการทำงานร่วมกับคณะผู้ควบคุมกฎระเบียบนะครับด้านองค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาเปิดเผยว่า สำหรับประเด็นลิ่มเลือดอุดตัน นะครับหลังใช้วัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้วและไม่พบเช่นกันว่ามีความสัมพันธ์เชิงสาเหตุกับวัคซีนนะครับจนกระทั่งประชากร ห้า ล้านคนในสหรัฐอเมริกาได้รับวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันไปแล้ว วัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันแตกต่างจากวัคซีนอื่นๆ นะครับอย่างไฟเซอร์ โมเดอร์นาเอสตราเซเนกาเนื่องจากวัคซีนต้องฉีดเพียงโดสเดียวต่อคนขณะที่เจ้าที่ต้องฉีดวัคซีน ในส่วนอื่นๆเนี่ยต้องฉีดสองโดสนะครับแต่ยี่ห้อนี้ฉีดโดสเดียวก่อนหน้านี้มีรายงานเกี่ยวกับลิ่มเลือดอุดตันในสมองของบรรดาผู้ฉีด ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของเอสตราเซเนกาในยุโรปและมันอยู่ภายใต้การตรวจสอบเช่นกันทั้งนี้ บางประเทศภายในยุโรปจำกัดอายุขั้นต่ำของผู้รับการฉีดวัคซีนของเอสตราเซเนกาเนื่องจากภาวะลิ่มเลือดอุดตันมักพบบ่อยนะครับสำหรับผู้ฉีดวัคซีนที่มีอายุน้อย ในเชิงงานสังเคราะห์สำหรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ตอนนี้ฮะที่เชื่อถือได้ยังคงมีเพียงของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันฮะทรัมป์ตอนนี้ออกมาเคลื่อนไหวก็ออกมาเคลมแล้วนะครับว่าวัคซีนทั้งหมดที่ใช้ในณปัจจุบันเกิดขึ้นจากเขาทั้งนั้น นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเคยเรียนไว้ตั้งแต่ต้นว่า หลักที่ใช้อยู่เนี่ยเขาเรียกว่าสงครามไวรัสนะครับทรัมป์ก็จะบอกว่าทรัมป์ซีน <laughs> ไม่ใช่วัคซีนทรัมป์ซีนทรัมป์เป็นคนทำวัคซีนขึ้นมาเขายอมรับเลยนะครับว่าวัคซีนกำลังถูกขายไปทั่วโลก ประชากรจำนวนกว่า เจ็ดพัน ล้านคนจะต้องฉีดวัคซีนทั่วโลกนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในญี่ปุ่นกำลังเกิดการแพร่ระบาดในระลอกที่สี่ ในประเทศไทยกำลังเผชิญการแพร่ระบาดในระลอกที่สามสำหรับการเปรียบเทียบสำหรับประเทศไทยและประเทศอื่นๆอย่างอินเดียเนี่ยนะครับแซงพุ่งสูงขึ้นเพราะว่ามีการทำพิธีที่แม่น้ำคงคานะครับคนก็แห่ลงไปที่แม่น้ำคงคาทำพิธีชำระล้างร่างกายก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กันเป็นแสนคนเลยนะฮะก็สนั่นหวั่นไหวตอนนี้ขึ้นเป็นอันดับสอง ของประเทศของโลกนะฮะอันดับหนึ่งยังคงเป็นของสหรัฐอเมริกาโดยภาพรวมวัคซีนโควิด สิบเก้า เชิงสถิติเนี่ยกลับมาอีกรอบ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับการกลับมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยก็เกิดขึ้นตรงกันในการเริ่มต้นการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สำหรับประเทศไทยที่เกิดการแพร่ระบาดในระลอกแรกจะเป็นที่มาของการล็อกดาวน์และมีการประกาศเคอร์ฟิวโดยภาพรวมสถานการณ์โควิด สิบเก้า จนถึงขณะนี้ยังไม่ดีขึ้นฮะต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อย สองถึงสาม เดือนสถานการณ์จึงเริ่มจะคลี่คลายตามลำดับนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ